เฮ้ยบีมี่
มันเก็บกันอยู่เนี่ยเร็ว รีบมารีบมาเดี๋ยวมันมีตัวเก็บข้างๆเห็นป่ะไอชื่อม่วงอ่ะที
เก็บจะเพิ่งเก็บเพื่อนจะมาไม่หมด
กำลังเก็บครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ถึงยัง
โอ้ยใจเย็นเพิ่งเก็บนะครับเพื่อนยังมาไม่หมดอย่าเพิ่งเก็บ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ไอ้เหี้ยเขียวไอ้ชาติหมา
เออ
เออเจอลูกพี่เยลกูไอ้ควยปกติพี่เยลไม่ด่าใครนะไอ้เหี้ยเป็นบุญหูนะพี่เยลด่า
แต่แต่พี่เยลตายไปแล้วพี่
เยี่ยวเกิดแล้วว่ะมึงเจอคน
เออเอ้ย
มึงสิหมา
เยสไอเยลมันด่า
รู้เรื่องนะ
ใครด่ากู
เยอะตัวอย่างผี
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยไหมมีเพื่อนอะไรยังมาไม่ถึงไหมถามถามถามในวอลก่อนถามในวอลก่อน
อยู่ตรงไหนอะพี่อยู่ตรงไหน
เอ่อตามตามตามบทมาครับตามตามมามา
มึง
สีฟ้ามาสีฟ้ามาสีฟ้ามา
มึงอะท
อะไรวะ
ฟ้ามา
เอ้ยมึงตีมึงใส่ชุดมาตีมันดิพวกสปาร์กอะ
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลผมชุบเพื่อนเขาบอกว่าเขามาด่าผมเฉยนี่พี่
มาดิมึงใส่ชุดมาตีมันดิมึงใส่ชุดมาตีมันก่อนดิ
เนี่ยครับผมชุบเพื่อนเนี่ยเขาด่าผมเฉยเนี่ยไปทำไงนี่
อ๋อเขาเขาจะกดเกิดกับโรงเรียนไง
เนี่ยผมชุบเรื่อยๆอยู่เนี่ย
ไม่รู้
ไปชุบไปอ่ะ
โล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 
เอาเหรอ
ไอเยลมันรักเพื่อนไม่ผิดนะเว้ยเห็นเพื่อนตายก็ล้มดิแต่เห็นเพื่อนตายก็ต้องรี
พูดถึงโอซีใครแค้นก็แค้นนะครับใครอยากแจ้งก็แจ้งได้ตลอดใครอยากสะกิดก็เกิดมาใครอยาก
ว่าไงว่าไงน่าจะสี่หมื่นห้าห้าหมื่น
ตัวนี้ตัวนี้ปล่อยตัวนี้ปล่อย
ไม่หนูชุบเอง
ชิวๆครับ กูจะแคส
บักเดน
ที่เกี่ยวในโรงเรียนยังไม่หมดเลย
อ๋อ ป้าไปไหนเนี่ย
ตัวพี่ ก็ขวางอีก
ติดเลยไหมแล้วขับรถเหี้ยอะไรตรงเนี้ยเอาไหม
โอ้โหอย่าวิ่งมาอีก เพื่อนให้ผมบูทเพื่อน ไปโอ้สวย อยากจะบอกให้เธอใจใจมากเกินใจเลยเป็นนางงามเหมือนเธอคนเดียว อยากสัมผัสกับเธอคนเดียวอยากเธอเที่ยวด้วยกันได้กันอยากให้เธอได้มาเป็นเพื่อนกัน กันสองคนออนแอดออนแอด เบอร์เธอนั้นเบอร์ไหน พี่จะได้โทร โอ้ไม้เอ้ย กูทั้งนั้น
ตายดิไอ้ชาติหมาเอ้ย อะไรนี่สตาร์ไลน์ ตาลาย เออเลยตาลาย โอ้
นี่นี่นี่คนอีโมมึงนี่
คลิกขวาไม่ปล่อยเลยกูละมาอยากคลิกขวาไม่ปล่อยเลย
คลิกขวาไม่ปล่อยเลยอ่ะคลิกขวาไม่ปล่อยเลย
มาดิ
พี่แทงกูทำไมล่ะพี่อ่ะ
มึงบูลลี่กูทำไมเพื่อน
พี่แทงกูทำไมพี่อ่ะ
มึงบูลลี่กูทำไมอ่ะเพื่อนมึงบูลลี่กูทำไมเพื่อน
แทงกูทำไมพี่อ่ะแทงกูทำไมพี่อ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
เป็นนะเว้ย
เยอะ
อืม
กูตายกูตายเออ
กูสู้คนนะเว้ย
พี่ลองไปดูดิ ไปคุยกับพี่ดำอยู่
หมดแล้วหมดตัวแล้วในตู้ยังมียังมีอยู่
What the fuck กูบูทได้แล้ว กูตายกูตายกูตาย กูตายกูตาย อุ้ยอุ้ยไม้ไม้ไม้กูปล่อยเลยงั้นกูปล่อยเลยถ้าไม้จะเข้ากันขนาดนี้ ไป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  เรียบร้อย โอ้โหกูอีโม กูจะอีโม โอ้โหมึงก็ ไม้ดูไม้เข้าดีโอ้โห
ไอ้เหี้ยไม้บ้านไหนเขาสอนทริคใหม่ว่าไม้ปิดตัวชุบก็เพ่เหี้ยกูไม่ไหวแล้วว่า
โอ้ ไม้วงนัวไม้วงนัวกูเข้าใจแหละไม้วงนัวไอ้เหี้ย
เหี้ยใส่ด้วยใส่เดียว อะไร แม่งเพื่อนมันหรือเพื่อนกูเอาหมด
งั้นกูลอยนวลไปที่อื่นเพื่อนกูไฟกันตรงนั้นอยู่อีกโอ้กูจะ
ขอแค่ได้ตีพอ เหี้ยแม่งตายหมดแล้วเพื่อนยังตีกันอยู่เลย
ตายป่วย
แจ้งอะไรไม่ได้ไม่ดูหรอ
โอ้โอ้โอ้
เหี้ยมึงเลยทำไมวะเนาะ ช่วย เพื่อนกูช่วย ช่วยเพื่อน
กูตีไหมกูตีไหมกูตีไหม
กูตีกูตีให้กูตีให้เพื่อนกูตีตุดชุบให้เพื่อนกูตี โอเคเพื่อนกูตายฮะ เพื่อนกูตายอีกแล้วเว้ยเพื่อนชุบก่อนเพื่อน
ticket แล้วดำ
ชุบได้
ผม ticket ให้แล้วรอก่อนรอก่อนรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ถ่ายแล้วครับผมแล้วครับเนี่ย เออตีหัวกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันตีแต่หัวกู
กูมั่วแล้วมา อีโมก็ได้กูอีโมนั่น
เอาเลยพี่เอาเลย
อุ้มสามหน่อยอุ้มสามอุ้มสามอุ้มหนึ่งอุ้มสองอ่ะ
ขอโทษครับพี่ชาย ไม่เป็นไรครับ
แหว
ไปไหน
เฮ้ย
พี่ต่อมีเหรียญ เอ เอฟ เค ไหมพี่ มีเหรียญ เอ เอฟ เค ไหม ไปไหนไปไหน ออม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 
อะไรนะ
พี่พี่ เดี๋ยวพี่คนนี้เหรอที่ที่ที่โดนไฟล่าสุด
อะไรอะไรเกี่ยว แคสเหรอ
เนี่ย เกินไป
สีชมพูเปิดตู้นะครับอยากมาดูงานหืมครับพี่สีชมพูครับ เปิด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 ประตูให้หน่อยครับพี่ครับโหลครับ มาดูงานหืมครับ พี่สีชมพูครับ มาดูงานหืมครับพี่ชาย
ใช่
และอีกอย่างมาพูดมีเส้นมีสาย
แล้วไม่มี
ไม่ได้นะบอกไว้ก่อน
ไม่มีคลิป ช่วงที่ว่าสิ่งล่างเหรอยังไงมันต้องมีคลิปยาวอยู่แล้ว
ไม่ไม่มันเรียกผมไปคุยส่วนตัวในดิสมัน
อ๋อคุยกันในดิส
ใช่ใช่
อ้าว
นี่แหละมันเสียมันมันไม่ได้อัดจอไว้ไงเฮีย
พี่โกโก้ไปเรื่องหน้าพี่ จบแล้ว
ฮะ
นั่นแหละ
ใครโกโก้วะ
ถ้าผมเข้าไปฟังผมก็จะ overlay ไว้อยู่ไงมันไม่ได้ overlay ไว้ไง มันอัดจอไม่เป็น
คุยอะไรอิดมึงเป็นคุยอิดมาทำคุยอะไรบ้านกันหนกไอสัตว์เป็นคุยอะไรมาทำคุยอะไรไอสัตว์ มาทำคุยอะไรเหี้ยมาแค่นี้ไอสัตว์
พี่พี่พี่ตายครับพี่
แคสแคสไม่ต้องชุบหรอกแคส
ได้ยินไหมได้ยินไหม ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหม พูดได้พูดได้พูดอยู่นะ
เพื่อนในแคสหรอเบลลี่ เตเตเต โลฮัลโหล อะไรอะ
เหี้ยผมแม่งหมดสักทีเหี้ย <laughs> สัตว์เอ้ย